<laughs> ครับพี่อ่ะคันนี้ครับโดนยังไงผมพาไปดูทีละจุดนะครับไอตัวคานเนี่ยเงากริบเลยนะครับมันมีการชนหน้ามาครับคันนี้นะผมเช็คให้แล้วมีถอดฝากระโปรงทำสีนะครับแต่เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างเนี่ย แม่นยำนะครับเนื่องจากรถมันเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าประวัติอยู่ที่ศูนย์หมดเลยเอาทะเบียนคันนี้ไป search เลยครับรถมีประวัติชนหน้ามาจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเอิร์ธหลอกใช่ไหมว่าชนจริงๆแล้วไม่ชนไม่ใช่นะแต่ราคาคันนี้ครับได้ปียี่สิบราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะฮะราคาต่ำกว่าตลาดและต่ำลงไปอีกเนื่องจากเป็นรถโดนเราก็แจ้งตรงๆนะครับแต่ลูกค้าที่ซีเรียสนะครับว่ารถโดนชนมาผมไม่เอาได้ไหมก็ไม่ก็ไม่ได้ว่านะครับแต่มีลูกค้ารอจ่อซื้อเยอะไหมโคตรเยอะนะครับและไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวนะคันอื่นก็มีคันที่ไม่โดนก็มีนะก็ไล่จองกันไปแล้วแต่ความรับได้ของแต่ละคนนะครับถ้าใครชอบความตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับสามารถที่จะกดหัวใจกดติดตามเอิร์ธสายฟ้าได้เลยนะเผื่อถูกใจคันนี้สองคันนี้หรือคันอื่นๆนะครับสามารถ